ต่อกันที่ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ในตอนที่สามค่ะ เป็นตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ค่ะ เปิดหนังสือเรียนในหน้าที่สิบนะคะ ยกตัวอย่างทักษะการกำหนดและการควบคุมตัวแปรนะคะสำหรับการทดลองเรื่องนี้จะทดลองเกี่ยวกับอาหารที่ใช้ในการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะคะ โดยจะมีการกำหนดตัวแปรต้นก็คืออาหารปลา ก็คือตัวแปรต้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ต่างกัน เขาอาจจะใช้อาหารปลาคนละยี่ห้อนะคะ ต่อไปตัวแปรตามเป็นตัวแปรที่เราต้องตามศึกษาตามบันทึกผลนั่นเองนะคะ ก็คือการเจริญเติบโตของปลาหางนกยูงนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวแปรควบคุมก็คือจะเป็นตัวแปรที่จะต้องกำหนดให้มีการที่ เท่ากันนะคะ ควบคุมให้มันมีปริมาณที่มันเท่ากันเหมือนกันนั่นเองนะคะ จะได้เปรียบเทียบการทดลองได้ค่ะ ไปนะคะก็คือทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการค่ะ จะเป็นการกำหนดความหมายและก็ขอบเขตของคำหรือข้อความต่างๆที่อยู่ในสมมุติฐานหรืออยู่ในการทดลองนะคะ เพื่อให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน ซึ่งสามารถสังเกตและก็วัดผลได้ ยกตัวอย่างเช่น การกำหนด นิยามเชิงปฏิบัติการในเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของปลาหางนกยูงนะคะ เขาก็จะมีการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการของคำว่าอาหารปลา อาหารปลาจะมีลักษณะเป็นเม็ดกลม ขนาดเล็ก แล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหารสูงนะคะ ต่อไปตัวแปรตามนะคะ เขาก็จะมีการกำหนดคำเชิงปฏิบัติการเหมือนกันนะคะ เขากำหนดว่าการเจริญเติบโตของปลาหางนกยูงสามารถสังเกตและวัดได้จากความยาวของลำตัวปลาหางนกยูงที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นการกำหนด คำนิยามเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะคะ เด็กๆเหมือนกับว่าเป็นการวัดความยาวของปลาหางนกยูงนะคะ เพื่อให้ เป็น มาตรฐานเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปชั่งน้ำหนัก อีกตัวหนึ่งเอาไปวัดความยาวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ตรงกันใช่ไหมคะ เป็นทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ การสัมพันธ์ การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาเนี่ยจะมีสองแบบก็คือ อ่า ระหว่างสเปซกับสเปซแล้วก็ระหว่างสเปซกับเวลา ถ้าเป็นระหว่างสเปซกับสเปซเด็กๆดูในภาพนะคะ จะมีร้านค้าและร้านตัดผม ซึ่งการหาความสัมพันธ์แบบนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ระบุตำแหน่งบอกทิศทาง อย่างเช่นซ้ายมือของกุ้งเป็นร้านค้า ขวามือของกุ้งเป็นร้านตัดผมเป็นต้นนะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาก็คือการหาความสัมพันธ์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในระยะเวลาต่างๆ เช่นจากภาพเด็กจะสังเกตเห็นว่าเป็นการเจริญเติบโตของต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรคะ ต้นทานตะวันตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงห้าสิบวัน เห็นไหมคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในตามเวลาที่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ กระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ อันนี้จะเป็นความสามารถในการนำข้อมูลที่ได้มารวบรวมโดยวิธีการต่างๆ มาจัดให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมายหรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น จากตัวอย่างนี้เด็กๆจะเห็นว่าเป็นคล้ายๆแผนภาพใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการจัดกระทำข้อมูลเนี่ยเพื่อ ทำให้เกิดความที่สื่อสารง่ายนะคะ ดูง่ายเข้าใจง่ายนั่นเองนะคะ สุดท้ายก็คือการสร้างแบบจำลองนะคะ อย่างเช่นแบบจำลองการเจริญเติบโตของเด็กหญิงอาลีนั่นเองนะคะ ตั้งแต่อายุ แปด เดือนจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ซึ่งจะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ส่วนต่อไปเป็นแบบจำลองลูกโลกนะคะ ทำให้เราดูประเทศต่างๆได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลาง ก็คือนำเอาแก้วน้ำมาเจาะรูแล้วก็ร้อยเชือกนะคะ แล้วก็มาฟังเสียงใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทำไหมเอ่ย แบบนี้นะคะก็จะทำให้ เข้าใจง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมลองทำดูกันนะคะ ในหน้าที่เจ็ดค่ะ เขาบอกให้โยงเส้นจับคู่ข้อความกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้สัมพันธ์กันนะคะ จะมีทั้งหมดสามข้อ ข้อแรก ฟ้าใสสืบค้นข้อมูลและสร้างแบบจำลองโครงสร้างภายนอกของผีเสื้อ เด็กๆคิดว่าเป็นการกำหนดและควบคุมตัวแปร หรือการสร้างแบบจำลอง หรือการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อสอง เอกกำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมของการทดลอง เด็กๆคิดว่าต้องโยงไปหาข้อไหนคะ ข้อสาม กุลจุดเทียนแล้วตั้งทิ้งไว้ เมื่อเวลาผ่านไป กุลพบว่าความยาวของเทียนสั้นลงจากเดิม เด็กๆคิดว่าตรงกับข้อไหนคะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ